ตานสาธารณบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่สองก็มาพูดถึงลักษณะอยแห่งการหนีบาปกันต่อไปแต่ขอย้ำไว้ก่อนว่าการที่จหนีอบายภูมิทั้งสี่คือการไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานต่อไปนั้น ต้องกำจัดสังโยชน์อารมณ์ชั่วสามรายการให้พ้นจากใจอารมณ์ชั่วทั้งสามรายการขอย้ำไปตอนนี้ก่อนตอนตอน้นจะได้ไม่เผ่อข้อที่หนึ่งที่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ตายตัดทิ้งไปให้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องตายแน่และไม่ประมาทในชีวิตคิดทำความดีต่อไปก้อที่สองวิจิกิจฉา ความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมในพระอาาริยสงฆ์ตอนนี้ตัดทิ้งไปยอมรับรับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอาาริยสงฆ์ข้อที่สามศีลปะตาปรามาตมีการปฏิบัติในสินไม่แน่นอนไม่จริงจังอันนี้ต้องทิ้งไปหันมากลับปฏิบัติในสิน,นแน่นอนให้จริงจังค้วาว่าเพียงแค่สินสิบขอโทษ ระบาดเพียงแค่สินห้าหรือว่ากำหมดสิใช้ได้แล้วสำหรับปริสุดท่ามเองก็เป็นสิ่งของท่านถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ทุกคนขอาบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนมีความมั่นใจได้ว่าจะตายเมื่อไรก็ตามทีเราไม่ลงอบายภโมงกันแน่ที่หันมพูดอย่างนี้ก็ย้ำแต่ตอนต้นเพราะว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะงง เขาเลยตอนต่อไปนี้พูดเรื่องยาวจะไม่ได้ว่าชาตินี้ทั้งชาติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ประมาทเรื่องความตายของชีวิตถ้าคนที่เกิดที่หลังเราเด็กเล็กตายก่อนเราไปเยอะแยะเราต้องตายแน่พยายามรวดรับรวบรัมความดีเข้าไว้บาปเก่าๆที่ทำไปแล้วช่างมันมันไปไหนก็ทนมันตามเราไม่ทัน ด้วยอาศัยคนรพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมคารพพระอริยสงฆ์และปฏิบัติศินให้บริสุทธิ์อย่าลืมว่าคราววัดชินห้าอาจจะหยาบไปนิดหนึ่งแต่ก็คนอบายภูมแล้วถ้าทางที่ดีได้กรรมบุญศิ์จะดีมากเรื่องนี้รายละเอียดเป็นยังไงฟังต่อไปข้างหน้านสำหรับตอนนี้ก็มาขอต่อตอนต้นที่ผ่านมาคือตอนที่หนึ่ง แล้วในเมื่อเรานึกถึงความตายแล้วแล้วก็เข้ามาไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีมมำำออของพระธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าและความดีของพระอริยสงฆ์ตอนนี้ก็มาว่าถึงความดีของพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้ามีความดีเหลือหลายอาตมาเองก็ไม่สามารถจะพันนาความดีของพระพุทธเจ้าครบถ้วนได้ แต่ะคืนพัรน,นาไปมากบรรดาเต็พุทธบริษัทก็จะเบื่ออาการตอนต้นน้อยๆก็แล้วกันเพียงแค่เรายอมรับนับถือความจริงของท่านที่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาแล้วในโลกพระองค์ไม่ได้หวังประโยชน์ความสุขส่วนตัวเลย <c oughs> คือว่าไม่หวังเฉพาะความสุขส่วนตัว ้องการแจกจ่ายความสุขให้แก่บุคคลทั้งโลกตามที่โราจะพึงทําได้ <c oughs> ท่านี้ก็ต้องอาศัยความเชื่อความเรื่มใสในพระองค์ถ้าขาดความเชื่อขาดความเรื่มใสพระพุทธเจ้าก,ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเออคนที่ไม่เชื่อกันแล้วนี่พูดเท่าไรก็ไม่ยอมรับฟังฟังแล้วก็ไม่ยอมเชื่อแล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม อย่างนี้ก็ไม่มีทางจะช่วยได้อี่พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าอคาตาโรตถ,ถาคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นบอกแล้วจะทําทตามหรือไม่ทําตามเป็นหน้าที่ของท่านถ้าทุกคนทําตามได้คนบุคคนบุคนบ,คนบ,คนบุนั้นก็พ้นจากอบยภูมิได้นแค่เบื้องต้นตนะ ถ้าว่าสามารถปฏิบัติตามได้พ้นได้แน่ที่เราจะปฏิบัติตามท่านจะเอาจะไงในตอนนี้รังยังไม่พูดถึงสิงก่อนเอาแค่ความดีของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีกฎในการสอนอยู่ว่าหนึ่งสัพปะปัสสากะระนังให้บรรดาพระสงฆ์และพระองค์เองก็เช่นเดียวกันพยายามสอนให้ทุกคนละจากความชั่วทุกประเภท คือไม่ทําความชั่วทุกประเภทไม่ทําไม่พูดแล้วก็ไม่คิดซะด้วยกุจรสูุ็สมทาแนะนําให้ทําความดีทุกรายการให้จิตตะริโยทปัลนนังแนะนำสองสอนให้มีจิตใจโ่องใสคือไม่มีอารมณ์โมหมองมีอรมณ์สดชื่นอยู่เสมอเอตังพุทธานาสาสนัง ท่านยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองคตัสอย่างนี้เหมือนกันหมดมาตอนนี้ทุกท่านจะสงสัยไหมก็ไม่ขอพูดทันเละสงสัยจะไหมสงสัยก็ช่างเอาคนเข้านับถือพระพุทธเจ้าแบบย่อๆเอาประเภทย่อๆที่ทำแบบง่ายที่สุดและตายจากความเป็นคน ก็ยังไม่มาเกิดเป็นคนและก็ไม่ลงนรกไปเกิดเป็นเทวดาเอากันอย่างย่อๆง่ายๆนะยังไม่ต้องปฏิบัติตามมากเอาแค่นึกถึงแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วเขาผู้นั้นก็ตายจากความเป็นคนและไม่ยอมลงนรกด้วย แล้เวเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวปดิงสเทวลโลกหลังจากนั้นเมื่อเป็นเทวดาแล้วได้พบพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึง่งฟังเทศอีกครั้งเดียวยอ่ยอๆสั้นๆท่านผู้นั้นก็เป็นพระโสดาบันทว,ว่าปฏิบัติยังไม่ถึงขั้นเข้าครึงค่งหลักสูตรเลยเข้ามานิดเดียวเท่านั้น ใช้เวลาน้อยหรือเกินใช้เวลาแค่นึกปเดียวเดียวนึกถึงพระพุทธเจ้าตายจากความเป็นคนแล้วก็เป็นเทวดาเมื่อเป็นเทวดาแล้วฟังเทศเจากพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นประโสดาบันที่มีนักเทศหรือคนบางคนพูดว่าการบำเพ็ญบารมีต้องอาศัยชาติมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมบำเพ็ญบารมีต่อไม่ได้อันนั้นไม่จริง เทวดาหรือพรงมที่เป็นพระอนาคามีไม่มีใครกลับมาอีกความเป็นตนให้เป็นพระหลานปานิพานไปเลยอย่างท่านที่พูดนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นมนุษย์ถ้ามีความดีนิดเดียวเวลาน้อยๆเมื่อเป็นเทวดาแล้วฟังเทศอีกครั้งเดียวเป็นพระโสดาบันนี่เขาต่อกันได้แบบนี้เรื่องนี้มีมาในพระพุทธไตรปิฎก จะขอเล่าเรื่องสู่กันฟังจะได้เบื่อน้อยผู้กระต่ธรรมะนี่มันเบื่อนาน <c oughs> ยิ่งฟังยิ่งเบื่อยิ่งฟังยิ่งเบื่อธรรมะมันไม่เคยซึ้งใจฟังไม่เพลินสำหรับท่านนี่นึกถึงพระพุทธเจา้านิดเดียวยอมรับนักถือชั่วขณะจิตเดียวคือไม่นานนักถ้าใช้เวลาก็ไม่ถึงชั่วโมงตาย เป็นเทวดาท่านพูนี้มีนามในพระธรรมบทท,ท,มท,บท, <c oughs> ท่านแค่ชื่อว่ามัตตกุณลีเทพบุตรท่านผู้นี้เป็นลูกของพราหมณ์พราหมณ์ที่ไม่เคารพในพระพุทธเจ้าและก็เป็นพราหมณ์ขั้นพิเศษเสียด้วยที่เรียกว่าขั้นพิเศษก็เพราะว่าแกไม่เคยให้อะไรใครเลยในชีวิต ที่ว่าทินลกาภุประกรพรามพ่อของเขานะี่ยทินลกะนี่แปลไม่เคยให้ภุป,ปกะการในการก่อนในชีวิตในการก่อนก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไม่เคยให้อะไรใครเลยอย่างพวกก่อนพบพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แต่ต้องบอกก่อนที่ไม่ก่อนที่พบลูกชายที่เป็นเทวดาในความจริงการพบพระพุทธเจ้าเนะี่ยเขาพบกันมานาน ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ไม่เคยมีความเคารพนิดสันิดหน่อยตัวเองก็มีความรู้สึกว่าการเป็นเศรษฐีของตัวพระเจ้าจไม่หาทรัพย์สมบัติมาให้พระอรหันต์ไม่ได้หาทรัพย์สมบัติมาให้คนอื่นไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติพ่อแม่ปูย่ย่าตายายหาไว้ให้ในเมื่อคนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับฐานะ ก็เลยไม่ยื่นโยนฐานะสงเคราะห์ใครแต่ใครทั้งหมดก็มีกินมีใช้แต่เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นพรามคนนี้จะมีฉาย,ยาวอาทินากบะกบุพกะพรามแปลว่าพรามผู้ไม่เคยให้อะไรใครมาในการก่อนเลยมาให้ตอนหลังที่พบลูกชายตายที่เปน็นเทวดาเนี่ก็ให้กันมีท่านที่เคยได้ฟังใครก็พูดมา ว่าตายแล้วไม่มีการเกิดพระพุทธเจ้าเรื่องนี้พระเจ้าทรงตรัสพระพุทธเจ้าทร,รางยืนยันและอาตมาเองก็ยืนยันด้วยว่าตายแล้วม,มีการเกิดแน่ถ้าทําดีแม้แต่น้อยแต่ก่อนจะตายนึกถึงความดีเกิดเปนเิวดาได้ก็ขอยืนยันด้วยเหมือนกันถามว่าอะไรเป็นเครื่องบิณ์ ก็ตอบว่าล <im sharing> ูกศิษย์ลูกหาเป็นแสนเขาสามารถทํากันได้แล้วระลึกช่ก็ได้อาตีต่างสัญญาเหตุการณ์อดีตสามารถทําได้อานาคตัางสัญญาเหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตสามารถทําได้อภเพนิวาสารนิตยานละลึกชาติได้เขาทํากันได้ยานนอกจากนี้เขาก็ทํากันได้หมดทํากันได้เป็นแสนแสนคน้ศสารกล้ายืนยันคําสอนของท่าจพระสัมมาัมพุทธเจ้า ประเดี๋ยวมันจะเลอะไปพอพูดต่อไปว่าพราหมณ์ผู้นี้ก็มีลูกชายอยู่หนึ่งคนลูกชายคนนี้ตามบาลีก็ไม่ปรากฏชื่อชัด <c oughs> ไม่ได้บอกชื่อไว้ว่าชื่ออะไรตัวแกเองจริงๆก็บาลีก็ไม่บอกชื่อบอกแต่เพียงนิสัยว่าไม่ชอบให้อะไรใครเท่านั้น <c oughs> ต่อมาลูกชายป่วย เป็นหน่มแล้วลูกชายป่วยเวลานั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเมืองนั้นเดินผ่านมาผ่านไปตอนชาบินาบัิพระเดินผ่านมาผ่านไปจะไปไหนก็เชิญไปฉันไม่นับถือนายเช้วกันวงความร้อลูกชายป่วยให้ความรู้สึกของแกว่าไอ้ลูกป่วยนี่ถ้าไปหาหมอมันก็เสียสตัง ถ้าจะไปซื้อยามันก็เสียเงินเืนเงินกับสตางก็เหมือนกันถ้าเป็นเวลานี้นะถ้าไปโรงพยาบาลดีๆเนะี่ยที่มีชื่อมีเสียงเข้าไปเพียงวันแรกเป็นหมืน่นลูกชายเพียงตายช็อกในวันแรกแกไม่ยอมเสียเงินเสียทองแน่ถึงเวลานั้นมีแพทย์แผนโบราณเยอะ เสียเงินไม่มากแกก็ยังไม่ยอมเสียเมื่อลูกชายป่วยหนักเข้าแกก็ไปถามหมอว่าอาการของลูกแบบนี้เป็นโรคผอมเหลืองกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับอาการอึตยูุเสมอ <c oughs> ฟัดหน้าเวียงหลังเป็นปกติอยากจะทราบว่าอาการอย่างนี้จะักจ,จะใช้ยาอะไรหนอรักษาจึงจะหาย นี่ความขี้เหนียวของแกร่รักทรัพย์สินมากกว่ารักโลกตามธรรมดามอเขาต้องปิดบังความรู้ของเขาเป็นของธรรมดาเพราะเขามีอาชีพหมอถ้าเราเป็นเป็นหมอแข่งกเขาหมอเขาหากินไม่ได้เขาบอกตำรายากลางบ้านให้ธรามยากลางบ้านให้ไม่ใช่ยาในหลักสูตรที่คนนิยมใช้กันเองตามชาวบ้าน สมัยนี้เขาใช้ยาหมอตีความจริงหมอตีจะโทษว่าไม่ดีก็ไม่ได้มีแพทย์ผู้ใหญ่ท่านหนึษษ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 ่งซึ่งเป็นลูกศิกงอัตมาท่านยังไปซื้อยาหมอตีให้หมอตีจัดยาให้ท่านก็กินตามนั้นถาว่าหมอเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ทำไมกินยาหมอตีเพราะเข้าไปหมอตีไม่รู้ว่าคนนี้เป็นแพทย์ที่มีความสำคัญมาก ท่านเป็นอาการเพรท่านเป็นอาการอย่างนี้มียาอะไรขายบ้างหมอตีก็จัดยามาให้ท่านดูแล้ไอ้ยานั้นมันตรงกับอาการของท่านตรงกับโรคถ้าก็มาบริโภคลมก็หายนี่ยัหาว่าหมอตีไม่สําคัญก็ไม่ได้นะหมอตีสิหมอตีคือโตกับหมอตีบางทีก็ให้ยาไม่ตรงกับโรคเหมือนกัน อันนี้ว่าไปว่ามาไม่ได้ยินทาหมอเนะี่ยพูดตามความเป็นจริงก็เป็นว่าเวลานั้นหมอก็บอกยากลางบ้านเป็นยาสมุนไพรแกก็มาเก็บยาเองให้ลูกกินไอยาเนี่ยก็ถูกลูกจริงๆคือยานี่ถูกลูกลูกกินแล้วก็ถูกยาแต่ไม่ตรงกับโรค ไม่สามารถรักษาโรคได้แต่คนกินถูกยาคือกินเข้าไปปากวกั็ชนยาแล้วยาถูกลูกแต่ยาไม่ถูกโรควิตยาไม่สามารถกำจัดโรคได้ก็ป่วยหนักลงไปทุกทีตาพรามก็มาน,นั่งคิดว่าเวลานี้ลูกของเราป่วยอยู่ในห้องห้องมีเครื่องประดับประดามากมีเครื่องมีราคาแพงมากถ้าการไข้มันหนักมากขึน้นมาเมื่อไร หนักไปกว่าน,นี้ญาติทั้งใหญ่หลายลูกเข้าก็จะมีความโง่ใหญ่เดี๋ยวคนนั้นก็จะมาเยี่ยมเดี๋ยวคนนี้ก็จะมาเยี่ยมการจะห้ามญาติเยี่ยมนี่ก็เป็นการไม่ดีเมื่อเข้ามาเยี่ยมในห้องเห็นของมีค่ามากๆก็จะข,อน,ข,อ,นขอน่นขอนี่เราก็จะเสียของเปล่าอยากกนนั่นเลยชวนเมีย ช่วยกันอุ้มลูกชายลูกชายเดินไม่ไหวแล้วป่วยหนักมากเอาบันนอนไว้ที่ระเบียงเหลืองซึ่งไม่มีเครื่องประดับแล้วก็เอายาประเภทนั้นให้กินลูกก็หนักกรมาทุกทีนอยที่สุดชีวิตใกล้จะหมดเรียกว่าใกล้จะเลิกกลราไม่เลิกหายใจจะตายกันแล้ว ลูกชายเมื่อถูกทุกข์แต่ทรมานมากจากโรคก,ก็มาน,นึกในใจว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์มากมายที่อยู่ในฐานะมาหาเศรษฐีก็ดีของเรานี้ไม่เกิดประโยชน์กับเราเลยพ่อกับแม่ไม่มีความรักเราจริงเราป่วยพ่อจะหาหมอมารักษาพ,พ่อกับตัวเสียงเงิน จะซื้อ,อยาที่ก็ปรุงดีแล้วพ่อก็กลัวเสียเงนินเอาอยาที่ไปเก็บเองจากป่ามาให้เรากินก็ไม่ถูกกับโรคอาการร่อแร่ทุกเวทนาหนักอย่างนี้ก็รวมความว่าพ่อก็ไม่ใช่ที่พึ่งแม่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งทรัพย์สินทั้งหลายก็ไม่ใช่ที่พึ่งเราไม่มีที่พึ่งไม่รู้จะหน,หน้าไปหาใคร คิดมาคิดไปก็ฟังข่าวตามข่าวเล่าเลยก็เลยว่าพระสมณะโคดมบรมครูอีสอนคนทั่วๆไปท่านมีฤทธิ์และท่านก็ใจดีมีความเมตตาไม่เรื่อกบุคคลจึงตั้งใจของตนว่าขอพระสมณะโคดมบรมครู่าโปรดข้าพระเจ้าด้วยเถิดคอยช่วยหายโรคเป็นปกติ ความจริงเขาไม่เริ่มใส่พระเจ้าในเรื่องอื่นเลยในกายก่อน,นแม้จะยกมือไหวก็ไม่มีสอนพ่อสอนไม้เขาไหว้เธอก็นั่งนึกนอนนึกมันนอนนั่งไม่ได้ขอโทษนั่งไม่ได้แล้วได้แต่นอนนอนให้ใจแรงก็ไม่ได้เพราะไม่มีแรงจะให้ใจให้ใจเบาๆขยับกายก็เกือบจะไม่ไหวด้แจะกรอกหน้าไปกรอกหน้ามาพลิกซ้ายพลิกขวาก็แสนลําบาก นึกถึงองค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้าว่าขอมาโปรดให้หายโรคท,ที่เธอะมันเจ็บเรื่เกินมันปวดเรื่เกินเวลานี้แรงก็ไม่มีแล้วปรากฏว่าตอนเช้ามืดองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วทรงใช้อำนาจพระพุทธญาณเห็นทุกขเวทนาของลูกชายของมหาเศรษฐีเขอที่นากับพระพกรกับคราม <c oughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักชื่อแลไมอการว่าชื่ออะไรบาลีไม่ได้บอกว่าเธอมีทุกข์ทรมานมากต้องการให้ตถาคตไปช่วยในต,ตอนเช้าองค์สมเด็จพระพุทมีพระพาเจ้ากับป้านนท์เร็เดเดินไปบินาบาทผ่านบ้านนั้นพอดีองค์สมเด็จพระจินาสีเปล่งฉับน้งสีพุ่งไป ให้เห็นคนเดียวคือเฉพาะลูกชายท่านเศรษฐีก็ทินกะบุปกาพรามเวลานัในก็หันหน้าข้างฝาแสงสวางพุ่งเข้าตาเขาด้วยกำลังลิ์ของพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาก็แปลกใจว่าแสงอะไรเข้าตาเราติกกายกลับมาเห็นพระพุทธเจ้าพระนอนกำลังเดินไิจาาับบัตมือยกไหวไม่ไหวแล้ว ใจใจยอมรอมยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งใจมาขอพระองค์เพื่อโปรดช่วยขราพเจ้าหายจะโรคเถิดพระเจ้าค่ะแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเหลียวไปท่านเดินท่านเรื่อยๆไปพระนนท์ก็เดินตามเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไปก็เป็นการพอดีใกล้เวลานั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นพระเจ้าไม่นาน เาก็ต้องสิ้นลมปราณคือตายจากความเป็นคนการตายนี่มรดาแต่พระสงฆสัตว์มันตายเฉพาะร่างกายเท่านั้นจิตใจหรือว่าที่นักปฏิบัติเขาเรียกอาทิตย์สมานกายคือกายที่ไม่สามารถเห็นนตาเนื้อมันก็ออกจากร่างเนื้อนี้ไปให้ร่างเนื้อนี้ก็หมดลมหายใจหมดลมปราณทั้งหมด ธาตุไฟดับธาตุลมหมดหรือจธาตุน้ำก็ธาตุดินอยู่ที่กันสองนายนันนายเข้าธาตุดินก็ทนระาตุต้มไม่ไหวน้ำละลายดินเน่าขึ้นมาเหม็นคลุ้งแต่เนื้อแท้จริงๆที่สมา,าในกายคือกายของเขาจริงๆไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงสถวิวโลก มีนามว่ามัตตากุณลีเทพบุตรคำว่ามาตัตตากุณลีเทพบุตรน,นี่ท่านแปลว่าเป็นเทพบุตรที่มีต่างหูเกลี้ยงคือต่างหูไม่มีเครื่องประดับเเพชรตามธรรมดาเทวดาเนี่เขามีเครื่องประดับเป็นเพชรแหวพราวปริยับ <c oughs> คนนี้ทําบุญนิดเดียวขอโทษคําว่าทําบุญก็ทุก จะเรียกว่าทำทำใยใจต้องนึกถึงบุญนิดเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจา้าตายแล้วเปเทวดาบานสวรรค์ชั้นเดีวบเรงสติวโลกหลังจากนั้นเขาก็มาน,นั่งพิจารณาว่าวิมายของเราเป็นวิมานทองคําทองคําทั้งหลังร่างกายเรามีเครื่องทิพย์ประดับร่างกายก็เป็นคิดย์เขาก็ถอยหลังคิดว่าก่อนที่มาเกิดเป็นเทวดาเนี่เราอยู่ที่ไหน ความเป็นทิพย์ของกายความเป็นทิพย์ของใจบรรดาแทนพุทธบริษัทเขาก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นลูกชายของพราหมณ์มีนามอธินากพะพัปปกตร์พรามเป็นพรามณ์ที่เป็นพานคือเขามาพานแปลว่งโงกไม่รู้จักทำความดีไม่แต่การให้ทานพระพุทธเจ้ากบบรรดาภาษาวกหลายท่านมากท่านเดินผ่านบ้านเสมอเสมอ แม้แต่ยกมือไหวก็ไม่มี <c oughs> แต่สําหรับเรานี้มาเป็นเทวดาได้เพราะอาศัยความดีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นใช้เวลานิดเดียวยอมถวายความเคารพท่านมาเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวเดืองมีวิมานก็วิมานทองคำํำจะเปรียบเทียบกับวิบมมบ้านเก่าๆสู้กัไม่ได้เลยบ้านสู้ไม่ได้ร่างกายก็ไม่ร่างกายเป็นทิศ ดรรูร่างกายเก่าร่างกายเก่าเวลานี้พ่อกําลังนําไปฝังไว้ดนประชาเมื่อฝังแล้วพ่อก็ยืนร้องไห้อยู่ใกล้หลุมบนบานสายกล่าวคใอยลูกชายลงม,มาเกิดเมื่อเกิดเป็นลูกใหม่เออคิดในใจว่าพ่อก็เราจอมโง่สายโง่จอมผ่านแสนพ่านเราจะต้องไปดัดสันดานพ่อให้รู้จักสร้างความดี วันรุ่งขึ้นพระพรามซึ่งเป็นพ่อของเธอนี้ไปยืนร้องไห้ใกล้หลุมฝังศพแล้วก็บนบนบานแสงกล่าวไหวหน้าไหวหลังตามแบบฉบับของพรามขอพระพรผู้เป็นเจ้าช่วยลูกชายมาเกิดเป็นลูกชายใหม่เธอก็แปลงกายของเธอคล้ายคนเดิมแต่สวยกว่าไปยืนในประชาใกล้ๆกลกับพ่อเก่าของเธอเธอก็ยืนร้องไห้บงัง รามเห็นชายคนนี้เข้าเข้าใจว่าเป็นลูกชายเพราะคล้ายกึนกันมากจะไม่ถือว่าไม่เป็นลูกชายก็เหมือนลูกชายยันเดินเข้าไปใกล้แล้วก็แปลกใจว่าทำไมหนอต้องร้องไห้ถึงลูกชายของเราที่ตายไปแล้วต้องการให้กลับมาเกิดชายหนุ่มคนนี้ยังหนุ่มอยู่ยังไม่น่าจะมีเมียเหมือนเราไม่น่าจะมีลูกเธอมายืนร้องไห้เพราะอะไร จึนเดินเข้าไปใกล้ถามว่าโพบุริสะดูก่อนท่านโพจรินแล้วแม่หลุดพูดจริญเ,เธอร้องไห้เพราะอะไรม่ใช่กุนลีเที่ผมมาถามพ่อว่าลุงร้องไห้เพราะอะไรเธอก็ไล่้ฟังมันร้องไห้ลูกชายตายลูกชายหน้าตานนหน้าตาคล้ายเธอรูปร่างสูทรงเหมือนกันแต่เธอสวยกว่า <c oughs> ตายไปแล้วอยากให้กลับมาเกิดใหม่มันบอกแล้วก็ถามว่าเธอเร้องไห้เพราะอะไรนายหลงก็บอกว่าผมมีรถทองคําอยู่คันหนึ่งมันสวยมากครับแต่ไม่มีล้อที่เราอไห้อยากได้ล้อตาาก็คิดว่าชายคนนี้เหมือนลูกชายของเราเราต้องการเอาไว้เป็นลูกเป็นที่ระลึกอย่างน้อยที่สุดก็ทามีความรู้สึกรักแทนลูกได้ ก็ถามว่าเธอต้องการล่อเงินหรือล่อทองเป็นล่อแก้วมณีฉัน,นจะหาให้แต่ว่าต้องเป็นลูกฉันนะเมื่อในกรุงลีที่บอก็คิดว่าพ่อของเราเมื่อเราป่วยขี้เหนียวไม้ถ้าค่ายายก็ไม่ยอมซื้อค่าหมอไม่ยอมจ้างเวลานี้ย้ห้เงินให้ทองให้แก้วมณีเป็นล้อรถสคาแพงกว่าต้องมากที่ก่อนไม่คิดจึงคิดจะดัดสันดาน เพราะว่าผมไม่ต้องการประเภทนั้นครับเรารดขมุมสวยมากต้องการดวงใจงกระโดดทิศมาเป็นลอดลดอยานะข้างตัพรามโมโหมาไหวาบาทไม่จะมีมันได้ยังไงดวงจันทร์และดวงทิศใครต้องการมันไม่ได้หรอกมอันโยสูงเกินไปเมื่อได้คุณดลีก็ถามว่าแล้วท่านต้องการลูกชายของท่านเวลานี้ยังทราบไหมลูกการเจ้าชายอยู่ที่ไหน รามบอกว่าไม่รู้เธอก็เปรียบเทียบว,ว่าการที่ผมต้องการสิ่งที่ผมเห็นกับที่ลงต้องการสิ่งที่ลวงไม่เห็นอย่างไหนจะบ้ามากกว่ากันพรามยอมแพ้กระงความในที่สุดมัตตกคุณลีเพื่อบก็บอกให้พรามทราบว่าเธอเนะี่ยก็คือมัตตกคุณลีลูกชายเวลานี้ไปเกิดเป็นเทวดาก็อาศัยมีความเรื่อมใสในพระสัมมาัิพทธเจ้า ก็แนะนําให้พ่อไปพบพระพุทธเจ้าเวลามเหลือน้อยเหลือสองนาทีต้องรีบรัดแล้วก็กลับไปใหม่เขาตนลามออกจากที่นั่นแล้วก็ไปบ้านบอกให้เมียจัดอาหารเป็นพิเศษวันนี้จารรัตนาองค์สมเด็จพระรมาโตเกเชษก็บาพาสาวกมาจันที่บ้านแล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถามว่าพระสมณะโคดม อยากจะทราบว่าคนนี้ไม่เคยให้ทานไม่เคยถะวายทานไม่เคยปางเทศไม่เคยยกมือไหว้ท่านนึกถึงท่านอย่างเดียวเกิดเป็นเทวดามีไหมพระุทธเจ้าบอกเยอะแยะไปไม่ชนมนันนับหมื่นนับแสนนับเป็นกว่ากฏแล้วก็ถามว่าเมื่อเช้านี้ท่านไปพบแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเรียกมัแต่คุณลีเทพมหบุตรให้มาเพราะมีมาน เมื่อไม่ได้คุณมลีนารีมาแล้วก็ลงจากวิมานมาไหว้พระเจ้าพระเจ้าก็ทรงเทศโปรดข้อเทศจจบเธอก็เป็นประสดาบันอรบรรดาทุกพุทธบริษัททุกท่านเวลาจะไม่พอเลยเรื่อนาทีต้องเรียบรัดรวบเรียบรีบรวบรวมประจันเพียงเท่านี้ก็เป็นว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าคุยความพระพุทธเจ้านั้นอย่างน้อยที่สุดบรรดาท่านพุทธบริษัทแม้แต่เล็กน้อยอย่างมัแตคุณนาลีพ่อบุตร เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์กับค้นจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาได้หลังจากนั้นเป็นมโสดารวานันตัดบาปอาวุนทั้งหมดอันนี้ยกันดาสาวกเขาสมเด็จพระบรมุคตพระญาโยมบรรพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วขอลาก่อรขอความสุขสวัสดิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล ยงมีแดบรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี